สวัสดีค่ะช่องแม่ ดากกอกนะคะ อันนี้คือ
ได้อยู่
อาจารย์เสนนะคะจะมาสอนนักเรียนนะคะทำหน้าปก
ค่ะ
YouTube เนาะ แล้วก็มาทานข้าวกับพ่อผู้ใหญ่ค่ะ
ผู้ใหญ่นะคะ
โดย
ก็เอาคลิปสะก้อนเลย
ก็พาเด็กๆมาเรียนทำภาพหน้าปกกับ
ที่มีลาบปลานะคะ ที่ทำเสร็จเมื่อกี้ทำเสร็จพอดีค่ะ
อาจารย์เสนนะ อาจารย์เสนเขาสินริน
ก็จะมีลาบปลาแล้วก็ต้มหัวปลา
ตอนนี้ก็มา
อ๋อ
นะคะ
เจอพ่อผู้ใหญ่นะคะกำลังทานข้าวอยู่พอดีเลยค่ะ
อาจารย์อะไรไม่ได้กินข้าวเหนียวเหรอคะ
แล้วก็มีอาจารย์เสนนะคะ
ปกติกินข้าวเจ้าเหรอคะ
ครับ
มีคุณแม่นะคะ
ไม่เป็นไรกินได้อยู่ครับ
มีป้าดามีพี่เฟื่อง
โอ้
กินได้กินได้
ค่ะ แล้วก็มีแอน Channel เรามาดู
หนูก็ไม่ได้หุงข้าวเลย
ไม่กินได้อยู่
กับข้าวพ่อนะคะ โอ้โห
สวัสดีค่ะ
FC มีน้ำพริกมีต้ม
สวัสดีนะคะอาจารย์มากิน
ข้าวเหนียวไม่ต้องพูดถึง
ข้าวที่บ้านค่ะ
น้ำซุป
น้ำซุปก็คือน้ำซุปต้มหัวปลา
อันนี้เป็นแม่ครัวนะคะเป็นแม่บ้านที่น่ารักมาก
อืม
นี่นะคะ
อ่ะลูกๆกินอยู่บ่น่ะ
นี่นะคะต้มหัวปลาแล้วก็ลาบปลานะคะ
นี่ค่ะ
กินข้าว
ไอ้เฟิร์นกินอะไรยังเฟิร์น
นี่คือยอดกฐินนะคะ
คนกินข้าวไหมลูก
กินหรือยัง
กับลาบปลาเนาะ
ฮะกินแล้วป่ะรองท้อง
มา ไม่ต้องเกรงใจเด้อ
นะคะ
ใช่ค่ะ
ตาม
เห็นพ่อ
เหมือนบ้าน
สบายเลย
กับแม่
เรานี่แหละไม่ต้อง
เนาะ
เห็นพ่อกับอาจารย์เสียนทานแล้วก็น้ำลายไหลเลยนะ
เกรงใจ เอ้ยใช่ใช่เลยค่ะ
กิน กินข้าวเหนียวกับช้อนน่ะ
สุกร้อนๆพอดีเลยนะคะ
กินข้าวเหนียวกับช้อนนะคะอาจารย์เหรอไม่ถนัด
อ๋อ
กินข้าวเหนียวกับช้อน
เลย
FC ดูเด้อ
เขมรเขมรน่ะ
นี่แน่โฮไปตะเนิมนอง โยช้อนดูไปตะเนิม
ค่ะ
อืม
กินแบบข้าวเหนียวนะคะไม่ใช่ข้าวเจ้าอาจารย์ก็ทำได้นะคะ
อีสไลจ๋อโอ้ยมันโยได้
ได้อ่านติดต่อค่ะ
อาจารย์เสียนกินข้าวเหนียวใส่จะเอาช้อนตักนะคะ FC
ใช่หนูก็ไม่ได้แม่ผู้ใหญ่ก็ไม่ได้หุงข้าวเลยนึก
ขออนุญาตถ่ายนะคะ
อืม
ว่าอาจารย์กินได้ค่ะเขา
ไม่เป็นไรกินได้อยู่
นี่ค่ะ
มานะคะ FC นะคะทุกท่านนะคะ มากินลาบปลา
โอ้โห
เขาเรียกว่าวัฒนธรรมการกิน
ด้วยกันนะคะที่
น้ำลายไหลเลย
บ้านพ่อผู้ใหญ่
อ๋อจ้า
ค่ะพ่อแม่
นะคะ
สวัสดี
พี่น้อง
วัฒนธรรมการกิน
ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่อง
ก็
นะคะ
บุญชู Channel นะคะ
พี่น้องเราอีสานเหนือเขาก็จะกินแบบ
ขณะนี้เราก็ได้มาอยู่ที่บ้านพ่อผู้ใหญ่นิ่ม
ก้อนเนาะกิน
ค่ะ
นะคะ
จุ่มจุ่ม
แล้วก็
แต่ทางอีสานใต้เขาจะ
อาจารย์เสนะคะ แล้วก็มีแม่บ้านของ
ไม่นาน
อืม
ผู้ใหญ่นิ่มด้วยนะคะ
ทางบ้านเราก็เนาะเหมือนกันใช้มือเลยเลย
ตามช้อน
ค่ะขออนุญาตถ่ายนะคะค่ะ
จ้ะ
ก็วันนี้เราจะมาเรียนทำปกนะคะทำปกกัน ปกคลิปนะคะ ก็
ต้องไหนเนี่ย
ทำการสอนโดยอาจารย์
แอน Channel
แอนบอก
เสนศินรินทร์นะคะ
คนดูเยอะเลยเหรอแอน
แล้วก็มี
102 แล้ว
ผู้ใหญ่บ้านนะคะ ผู้ใหญ่นิ่มนะคะแล้วก็มีแม่ผู้ใหญ่นะคะ
มาดูพ่อกับอาจารย์เสียนทานข้าวเนาะ FC
ที่คอยต้อนรับนะคะ
มาค่ะมาค่ะ
บอกว่าชอบเสียง
ให้กับ นักเรียนที่มาเรียนวันนี้ก็จะมีช่อง
พี่เสียนเสียง
โอ้เสียง
แม่ดานะคะ
หล่อ
เสียงหล่อมาก
ช่องแม่ดา
อ่ะดูฟังเสียง
นะ
นะคะแล้วก็
พ่อก่อน
เสียงดารา
ช่องแอน Channel นะคะแล้วก็ช่องเฟื่องบุญชู
ครับ เนี่ยเสียงหลอดตอนช่วงเช้าๆอ่ะ
Channel นะคะ
ตอนนี้
ตอนไหนตอนที่เราก็จะทำ
ก็ได้ทำการ
ตอนหอใจข่าวนะ
มาเรียนในวันนี้นะคะ นี่ค่ะก็พ่อผู้ใหญ่นะคะกับอาจารย์ศิลป์ก็กำลังนั่งทานข้าวกัน
โอ้ยนะคะเนาะ FC เอ้ย
เดี๋ยวต้องหาคอนเทนต์ให้อาจารย์เสียนกับพ่อแต่งชุดหล่อ
นะคะ ก็ กับข้าวก็จะมีนะคะ ก็มีผักแล้วก็
เนาะ
ต้องมีคอนเทนต์นี้นะ รับรองยอดวิวเยอะ
ลาบนะคะ
มันได้ FC ส่งมาให้ละสูตรพ่อผู้ใหญ่จากประเทศอีหยังอ่ะนั่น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 
แน่นอน เนาะ น้องแม่เนาะเอ้าโอ้โห
นี่ไงจุดหล่อ
มาแล้วนะสูตรพ่อ
ชู
โอ
ผู้ใหญ่นะมาจา
สูตร
้
กต่างประเทศนู่นเด้อนั่นน่ะ
โอ้ยเดี๋ยว FC เดี๋ยวพา
นี่นะคะก็
ประเทศอะไรล่ะ
FC ดูสูตร
แม่ผู้ใหญ่พ่อผู้ใหญ่ก็จะมี FC นะคะ
พี่ มาจากประเทศอะไรล่ะนั่นน่ะ
นอร์เวย์
ส่งเสื้อสูท
มาจากนอร์เวย์นะสูตรนะตัวนั้นน่ะ
ดูสูตร
โอ้
ยังไม่
มา
พ่อ
ได้ใส่
สุด
ผู้ใหญ่
เลยนะ
ยอดเลย
นี่
ส่งมาจาก
มากกล้องคน
นี่กล่อง
มาจากต่างประเทศ
พี่เฟื่
แอนกล่อง
องขออันนี้ออกหน่อย
โอ้ แสดงว่าไซส์สำเร็จเลย
นี่ค่ะ
นี่นี่แอน
ค่ะแม่
มาจากประเทศนอร์เวย์
ว้าดฟ้าดเสื้อสูทแม่พ่อผู้ใหญ่มาจากนอร์เวย์โอ้โหชื่ออะไรในภาษาอังกฤษพี่
นี่นะคะ
เห็นห้อยอยู่เนาะตั้งนานก็คือ
อ่า ทองล้วน
อ๋อพี่ทองล้วนนะคะจากนอร์เวย์นะคะส่ง
นี่นะคะชุดสูทนะคะหล่อมาก
ชุดสูทมาให้กับพ่อผู้ใหญ่
ใช่ค่ะ
โอ้สวยงามมากเลย FC
ยังไม่ได้ใส่เลยนั่นน่ะห้อยไว้อยู่
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่เด้อ พี่ทองม้วนนะคะ
นี่เด้อนี่เด้อ
พี่ทองม้วน
แอนก็
ทองล้วนทองล้วน
ทองล้วนพี่ทองล้วนนะคะ
ทองล้วนค่ะ
นี่ค่ะ
นะคะก็ ทานอย่างอร่อยอร่อยค่ะทานง่ายๆนะคะก็พ่อผู้ใหญ่
นี่ค่ะ ส่งเสื้อมาให้พ่อ
ทำ
บ้าน
ผู้ใหญ่
ง่ายๆ
ก็ทาน
นะคะ
ค่ะ
ทีมี่เจน
ง่ายๆ
จากนอร์เวย์
ทีมี่เจน
กับข้าว
นะคะ
เซ่น
ก็แม่ผู้ใหญ่ก็ทำไว้ให้ทานนะคะ
นี่ค่ะ โอ้นะคะ
ถือว่า
เป็นภาษา
สุดยอด
สุดยอด
อังกฤษนะ
เลยนะคะ
ฝีมือเลยนะคะกลิ่นหอมนะคะ
อืม
นะคะ
กินให้อิ่มนะคะอาจารย์ยังเยอะมากเลยค่ะ
เชิญครับ
ยังเยอะยังเยอะ
หากก็นั่งอยู่นี่ยังกลิ่นหอมเลยนะคะ
อร่อยอร่อยหอมมากๆเลย
กินหอมนะคะ
ค่ะ
นะคะ
สองหนุ่มสอง
ใช่ค่ะ
ลาบปลาแบบสด
มุม นะคะทานอาหารกัน
สองหนุ่มสองมุม
เอาตามสบายเลยเริ่มมือตามสบายเลย
ทานมือนี่แหละอร่อยค่ะ
ใช้มือเนาะ
ใช่
แต่ผมถนัดซ้อม
แต่พ่อก็จะเกรงใจนิด
ๆลาบปลาแบบนี้
เอามา
หนึ่ง
ไม่
ตักใส่นี่นี่นี่
นะคะ FC มาดูพ่อทานข้าว
ไม่คือ
เกรงใจไม่ต้องเกรงนะคะ เดี๋ยวตักให้อีกยังเยอะนี่
เห็นว่าล่ะ แล้วคนที่ถ่ายนี่น้ำลายก็ไหลตาม
ใช่ฮะเดี๋ยวกินทีหลังเรากินทีหลัง
อย่างนี้เองนะคะของพ่อกับอาจารย์เสนนะคะแม่ก็เป็นคนทำกับข้าว
เห็นแล้ว อันนี้จะกินอ่ะพี่
นะคะวันนี้พวกเรา
เบื้อง
ทานเลยค่ะทานเลยค่ะเพราะว่ามีกับข้าวอยู่ที่บ้าน
มาเรียน ทำภาพหน้าปกกับอาจารย์เสนนะคะที่บ้านแม่ผู้ใหญ่กันนะคะก็พอดีมาถึงนี่ก็
ค่ะ โอ้ผักน่ารักมาก
พ่อผู้ใหญ่
โอ้พี่น้อง
ก็กำ
<laughs> มีผัก
เลย
ลังทานข้าวนะคะ
กระถินด้วยนะคะนี่
นี่นะคะค่ะ
กับพี่เสนก็ยังอร่อยอร่อย
ผักกระถินก็ยอดงามงาม
ผักก็หาตามบ้านเราค่ะไม่ได้ซื้อได้หา
นั่นแหละ ใช่โอ้
เนี่ยค่ะ
ตอนนี้ผักหวานเกิด
ผักเก็บแบบนี้แหละธรรมชาติ
โหผักหวานก็มันก็จะหมดแล้วค่ะฤดูนะคะ
นี่นะคะผักกระถินจิ้มลาบนะ
อ๋อ
อาจารย์
คะโอ้
ก็ยังมีอยู่ค่ะอาจารย์อยากได้
เป็นตาแซ่บ
ค่ะคลิปนี้ก็ขอ
บ่
นี่เหรอครับ
จบเพียง
คงจะ
มีค่ะ
เท่านี้นะ
เป็นคลิปแค่นี้
อ๋อ
คะ
นะคะสวัสดีค่ะ
ครับเดี๋ยว พรุ่งนี้ก็ได้
ช่วยกดติดตามกดไลค์ให้
อย่า
ค่ะ
ด้วยนะคะ
ลืมกดติดตามกดไลค์ด้วยนะคะ
เพราะว่าบ้านแม่ดายังพอมีอยู่
กด subscribe ด้วยนะคะ
อ๋อครับครับ
แม่ออฟก็ขอ
เขา
สวัสดี
ขอบคุณ
ขายยังไง
ค่ะ
มากๆค่ะแม่ออฟกกอกนะคะก็
ค่ะ
ของ
ขายยังไงครับ
ขอขอบคุณมากๆค่ะเจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีจ้
อ๋อขายถูกตอนนี้ค่ะเดี๋ยวแม่ดาเก็บมา
ความฝัน
า
ให้ค่ะ
นะคะของ พ่อผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ย่างเหลือบ้านแวนประดานะ
ยังพอมีอยู่เดี๋ยวก็เก็บตลอดมันก็ยังมีอยู่
นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
มือให้มารวย 80ปี
ให้ช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
บอกมันทุก
เอาอีบ่น้ำซุปนะ
น้ำซุป ของอะไร หัวปลา อ๋ออันนี้ปลา
ปลา
ผมก็จะมาหมู น้ำก็จะมาหมู
ปลาลาบปลา
เออ
ดูถ้านั่งทานด้วยกันสองคนนะคะท่าทางจะอร่อยมากเลยนะคะ
ภาพปลานะ โอ้กินหนึ่ง
ไม่ใช่ลาบหมูนะ
ปลาตัวนี้
คลิปเก่งภาพวิจิตร
นี่ปลา ปลา
น้อง
อ๋อนวลจันทร์
น้องถ่ายปุ๊บลบเลยถ่ายปุ๊บลบเลยอ่ะใครเนาะ โอ้แอนนา โทรมาหาพี่บอก
โทษตอนไหน
แอนนาพี่ก็ว่าแอนนาใครก็นี่ไง
ไอ้นุ่มโซ่ตอนไหน
ข้าวเลย
จำมันบ้างเหรอ
โอ้ย
จ้าเลยนะ จำมันบ้าง
คุยหลงลืม
นวลจันทร์ ปลาอะไรกระดูกเยอะปลาตะเพียนนวลจันทร์
ไม่เพียน ถ้าตัวเล็กหน่อย
อืม
กล้ามมันจะเยอะ
ครับ ตั้งปัน
ปลานวลจันทร์ก้างเหรอ
อันนี้ตัวใหญ่
ปานนจันทร์ก้างเยอะนะแม่ปานนจันทร์ก้างเยอะเลย
มันจันทร์ก้างเหรอคะ ก้างแต่ว่าเราไม่สับนะ
จ้า
โลกว่า
เพิ่งไปเอารถอยู่สกลนคร2 อาทิตย์ นะครับเสียอยู่สกลนคร
พ่อประหยัด
เนี่ย
เอาเผลอไปลบคลิปแม่
อ้าวพักเถอะ ฮะ
หนูเผลอไปลบคลิปทิ้ง
ไม่เป็นไร
เมื่อกี้นี่บอกเขาไม่เอ็นเธออีได้
เสียใจด้วยนะจ๊ะ
ของก็
เพราะกินใหม่อีก8 นาที
หมดแล้วฉัน
แม่
เดี๋ยวลาบปลาก็หมดหม้อพอดีเนาะ
แม่ เอาแค่ 5 นาทีเอง
โอ
แม่เอาเปล่า
้
แม่ลูกทำแล้วก็ส่งให้แม่เลยสิ
ฮะ เออเอาส่งมาให้แม่หน่อยภาพหน้าปกมา
แม่
ส่งยังไง
ฮะเอาส่งทางไลน์แม่ไง
แล้ว น้องสาวน้องเฟิร์นเนี่ยไม่ได้เปิดอ่ะ
เปิดค่ะเดี๋ยวเปิด
เปิดสองช่องเหรอ
เป็นฟาง Channel 1689ค่ะ
อืม
จ้ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้สมัครเลยนะคะ
เออ
ฟังก็ให้เปิดเลยดิ
มันแอบอยู่นู่นเลยนะ
ทำเลยลูก
นะ
หายจ้อยเลย
หมดแล้วสาวมาหนุ่มหายเลย
จะได้ช่วยดันแม่จะดันช่องน้องด้วย
อ๋อเขาหายแล้วเหรอ
สาวมาหนุ่มหายเลย
หายหมดแล้ว ตรงนี้อยู่ข้างในมีชุมอะไร
อะไรนะ
นี่ก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด
มีอะไรนะหมด
ไม่หมดเลย
subscribe ให้แม่ ดา กกอกด้วยนะคะสวัสดีค่ะ